สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับในรายการ Thunder Game Review นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเกมเอ่อ Vin Diesel Win Wheelman นะฮะ Wheelman คือมนุษย์มนุษย์ล้อรถนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะอ่า อันนี้ก็จะมีโอ้โหเป็นพระเอกก็ได้นะนี่ Fast ก็เหมือนกับ หนังเรื่องอะไรวะ Fast and Furious ภาคสี่ภาคห้านะนี่พระเอกเราก็คือ Vin Diesel นะฮะอ่า ก็รอรอโหลดนะเกมเกมก็โหลดนานนะ boost ติดเทอร์โบนะภารกิจเอ่อวันนี้ผมจะมาโชว์ผมไม่เล่นภารกิจนะแต่ผมจะโชว์หนีตำรวจขั้นเทพให้ดูนะฮะ อ่าก็รอสักพักกันนะโอ้ รอไปเรื่อยนะรอไปเออ โอ้มาแล้วโอ้นี่พระเอกแล้วครับนี่นักฟอกนะฮะไปเลย let's go ฮะโอ้อะไรวิ่งตรงไหนวะ โอ้เหมือน จี ที เอ กด A ฮะแต่แต่ไม่ต้องกด A รัวๆนะก็อุ้ยไอ้สัตว์โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เชี่ยวหนู มึงมาอ้าวเออมึงจอดรถเอ้าไอ้ พี่น่ะพ่อมึงเหรอหนูอ้ามาแล้วฮะ มาแล้วหนูนะอ่ะพี่พี่หญิงบนหนู หนูรถกูไปแล้วนะโอ้คืออ่าแล้วแล้วผมจะโชว์หนีตำรวจขั้นเทพดูนะอ่าแล้วไม่มึงไปไกลเลยสามคือเราตอนแรกถ้าเราอยากจะหนีตำรวจก็ต้องอาหาเรื่องคนกันนะโอ้ตำรวจก็จับแล้วนะโอ้งูงูหนูนะเออก็ตามมาแล้วแล้วก็แรกเตะนะโอ้ปิวเอะโอ้ โอ้ขอไปนะพูดเองกูหัวเราะเองนะโอ้ ไอสัตว์มันด้านหับพ่อแล้วหนู หนู โอ้ซูมเข้าไปซูมเข้าอู้ซูมออกอู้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 นะโอ้ยสัตว์เออโด ไอ้สัตว์ อ๋อดีมากครับโอ้ช่วยช่วยได้กูดีมากแล้วอ่ะไปเลย let's go you bitch นะเออไปสู่มู บูทบูทแหลกไอ้สัตว์ โอ้อันนี้ผมจะโชว์หนีตำรวจขั้นเทพนะแต่ไม่รู้กูจะหนีได้แบบพ่อมึงเนี่ยไอ้สัตว์อ้าวชิบหายแล้วมันตั้งด่านมานะแล้วก็ทำไงก็ทลายไปแล้วโอ้แม่งแม่งทลายก่อนกูฮะโอ้เอาเอารถหมุนนะโอ้แม่งไอ้พ่อมึงก็ตื่นเลยเออโอ้เอเเออไปทางนี้โอ้โง่อ่ะตามกูอีกเอ้าโหลูกซองลูกซองลูกซองอ่ะบึ้มเดียวเอา take down ว่านี่เป็น burnout ตำรวจกิ้งนะโอ้เออระเบิดนะเอาไปตั้งโกกูไปแดกอะอ่ะไอ้ตัด รถกูจะระเบิดนะพ่อมเสียบูทแหลกอูหนูเอ้ย โอ้โหนี่คันนี่คือการหนีตำรวจขั้นเทพนะมันสามดาวกูแล้วแน่เดี๋ยวกูจะโดดอย่างนี้โอ้หนู หนูอู้ เอ๊ะ ไงดีวะโอ้ก็ handbrake อะเอ้ามันยิงยางกูแตกฮะโหกูเพิ่งรู้เนี่ยอู้บูทแหลกหนู ว้ายบูมบลากะบูมบลากะนะโหโอ้ควายอะ เอ้า ไอเชี่ยเราก็จะระเบิดแล้วมึงรู้ไหมไอ้สัตว์โนโนเวเนโวอูเอะกูกิ้งเลย หนูมาแล้วมันมาแล้วหนู นูอย่ายิงกูเอ๊ะไอ้สัตว์โอ้ รถดีอะอ๋อไอ้สัตว์ รถดีนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไปทำอาหารนะเอ้า โอ้เวแล้วกูไล่ตามกูอีกโนโอ้ยกากนะโอ้ขับรถขั้นกากนะโถนี่กูขั้นเทพแน่ๆกูต้องชนอ่ะ โนทลายภูผาปังกระจุยกระจายขี้กระจายนะโอ้โน เอาไอ้สัตว์โน โนเอ้ยนะมาพ่องนะโอ้โนโดดแม่งเลยเอารถแจ๊สมาให้กูมันใช่แจ๊สไหมเนี่ยอ่าช่างมันเถอะฮะผมก็ไม่รู้เรื่องรถอะไรมากนะแต่ว่าผมจะหนีตำรวจขั้นเทพแค่ให้ดูนะฮะโอ้ไปเลย let's go นะอ้าวอ้าวชนกูอีกนะโอ้ก็ไม่เป็นไรนะนี่กระแทกไปแล้วกระแทกไปกระแทกก่อนมันจะบึ้มนะไอ้แทกไป อ้าวไอ้อ้าวไอ้ห้านี่โนนะนู ไปเลยโอ้เย่นี่เราจะไปทางอ้อมกันนะโอ้กากอะไม่กระจายฮะโอ้ใครกระจี้ขี้กระจายนู ตามมาพ่อมเลยตามมาพ่อมเลยอูมันบอกว่ามันตามหาพ่ออยู่แล้วเอ๊ะ โอ้รถกูเป็นรอยแบบขั้นเทพแล้วนะเนี่ยขั้นเทพต้องขูดให้เป็นรอยนะฮะ ไปเลย ถ้ากูล็อกอะกูอุยอย่าจะตามกูนู นี่ ทำให้ทรัพยากรบนโลกนะฮะเหลือน้อยลงนะฮะก็คือการชนต้นไม้นะ อืมไม่วะ บูหนีเนี่ยอุ่นบูหนีอูนู อูเอ๊ะไอสัตว์ลอยเลย นู นูปีนหาพ่อเหรออุ้ยโอ้โหรถรถรถผมกากก็คือรถผมเล็กนะผมสู้ไม่ได้นะของกูมันเล็กนะฮะ เออ โอ้คนคนอ้าวอ้าวชนไม่ได้ฮะคือเกมเมื่อกี้นึงก็คือผมชนรถใครไม่ได้นะเอ้ยผมผมชนรถได้นะแต่ว่าผมชนคนไม่ได้นะไม่รู้มันเป็นอะไรฮะโอ้ขโมยรถกูผิดอะฮะไอ้สัสแน่ นูเอะโอ้ส้วมกระจายเอ้าไอ้สัส หนูเอออ้าวเห็นไหมฮะโอ้เอ้าอะไรลอยวะส้วมกระจายฮะ หนู ตำรวจตามกูแล้วหนูอู้โอ้โห ลงสูงจริงฮะ สูงสูงฮะเอ้ยโง่โอ้ไต่ข้างฮะโอ้ตำรวจโง่ไต่ข้างโดตุ้ย ไม่เทพนี่ไงไต่ข้างครับเอ๊ะอ้าวกูโง่กว่ามันอีกโอ้โนหนูมาแล้วหนูหนู พ่อมึงดีสัตว์พ่อมึงดีสัตว์พ่อมึงดีสัตว์อุ๊ย กูโง่กว่ามันนะสรุปง่ายๆคือกูโง่กว่ามันโอ้โนบูทกูหมดเลยหนูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่อย่าตามกูหนูไปแล้วไปแล้วโอ้โน อ่าชนเข้าไปอ่า มีมีอะไรให้ชนก็ชนเข้าไปนะแต่ถ้าต้นไม้ยักษ์เนี่ยอย่าไปชนนะ เอาบูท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  ตดกระจายฮะนี่บูทตดแตกเอ๊ะมาเลยมึงอู้โอ้รถกากพ่อมสิฮะโอ้อ่าแต่มันก็ไม่กากเท่าไหร่นะถ้าเป็นวินดีเซลขับนะฮะ อ่า วินวินดีเซลขับแต่กูบังคับนะฮะเอาไงอ่ะอ่ะ หนูบูทไอ้สัตว์กูกำลังบูทเอ้าโอ้บูทกูหมดโน มาแล้วมันมาลุมกูแล้วหนู ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ตำรวจมันจะยิงหน้ากูแล้วโอ้มันจะสอยหน้ากูโอ้มันยิงล้อรถหาพ่อมันแล้วโอ้ชิบหายแล้วทำไงแท้เนี่ย ของง่ายที่สุดนะอ่าแล้วก็ต้องมานะโอ้รถมันก็บอกพ่อเมียมาทำไม มาชนพ่อมึงไงโอ้อย่าเอ๊ะเต็มหน้าเลยฮะอ่ะ อ้าวจะแข่งกูเหรออู้ ไม่เหมือน Alone in the Dark นะ Alone in the Dark ผมผมรถผมกากนะอันนี้รถผมเทพนะมาตามกูสิอ่ะชนกระจายฮะดีชนถ้าชนคนได้ก็จะดีมากนะไปเลยไปเลย let's go let's go เอ้ยเหมือนกูวนอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยโอ้กูกูไม่ผมไม่อยากไต่ข้างนะโอ้โหเพราะผมกากฮะไปเลยไปเลยไปเลยอ๋ออยู่ไหนวะเนี่ยแผนที่ก็ไม่รู้นะผมก็มั่วนะอ่าไปเลยโอ้ no bitch no bitches no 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 ชนโอ้ตู้ทอสักกระจายนะ ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ หึ ไม่มีตัวเฮ่ตามโอ้ตำรวจหายนะอ่ะก็เอารถกลับเอ้าโอ้กูไม่เอารถกลับเลยมั้ยเนี่ยโอ้โหนู บูแดกโอ้ยไอ้สัตว์โอ้คันเดิมเลยแถมบูทกูเหลือแค่นี้ไอ้ซ่านะฮะอ่าดิฟนิดนึงนะแล้วก็ชนรถแม่งเอ๊ะนะฮะรถมันก็บอกโอ้กูเพิ่งไปทำสีมาใหม่นะกูไม่สนใจนะเพราะกูล็อกนะอะโดดอะโดดสิไอ้สัตว์เอ้า โน โนโนพ่อมึงดิสัตว์ มาสิมึงมาสิมึงชนตูดแม่งโอ้ เราเราเราเป็นเกย์ชอบตุยหลังเอ้าไอ้สัตว์เอียดหาพ่อมึงเลยมาเลยมึงอู้นะอ่ะเอาเอาอู้นะอ่ะเอาอู้กูจะตุยมึงตำรวจอย่านะเข้าอย่าโอ้อย่าเอาเบรกหาพ่อมึงไอ้สัตว์ หนู ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ อ่าก็กูเทพอ่ะไม่กูล็อก เอา เฮ้ยมอไซค์มอไซค์มอไซค์ไอ้สัตว์กูจะเอามอไซค์โอ้ เพราะการอยากเอามอไซค์ผมนะก็เลยกระจุยกระจายอ้าวมอไซค์ร่วงฮะผมก็ต้องลงเสียตำรวจลงหาพ่อแล้วก็ลงมาเอามอไซค์ฮะจบเลยฮะอ่าไปเลยเอามอไซค์ขึ้นควันแล้วชิบหายแล้วโอ้นูบิดบิดบิดอูนักบิดวีรบุรุษนักบิดนะฮะ นี่ ยกยกล้อเสียยกล้ออูยกล้อยกล้ออูเอะอ่ะลอยสิมึงแล้วบูทดิอูบูท อันนี้คือโหมดตดกระจายนะเอะ เอาเดี๋ยวเอามอไซค์ชนเลยฮะโอ้มอไซค์ชนก็ได้นะฮะแต่ว่ากูจะล่วงเองมันนะฮะโอ้ปะจะอย่าอย่าอย่ามอไซค์คันใหม่มอไซค์คันใหม่อู้ มาทำไมมาซ่อมตูดมึงไงไปเลย อืม อู้ อู้อู้อู้ขอโทษนะที่ทำให้มึนเอาไอ้เออนะโอ้ไม่โดนโอ้ อ่าขั้นเทพมันต้องแบบนี้อู้บูแตกนะโอ้ขี้ใจฮะโอ้ตอนกูบอกมันไปไหนวะโอ้ชิบหายแล้วหาไม่เจอแล้วโอ้ก็เลยเลิกค้นหานะคือของจริงนี่ถ้าถ้าเป็นตำรวจจริงๆนะโหมันจะตามไปเรื่อยนะแต่ว่าแต่ถ้าเป็นในเกมนะคือมึงตามเท่าไหร่มันก็เท่านั้นนะฮะเพราะว่ามันตามไม่ทันก็คือดาวมันก็ต้องหายไปนะอ่ะโดดไปแล้วโอ้บ๊ายบายเอ๊ะโอ้ โอ้รถบัสไม่ใช่รถบัสนี่หว่า โอ้นะกระจายเอ้า เฮ้ย อย่ามีเรื่องกูอ่ะอ้าวไม่มีคนชิบหายต้องทำไงดีนะรถกูบอกโอ้ มันบอกว่าพ่อมึงสิไอ้สัตว์เอาแล้วกูไปชนมึงมึงโกรธกูเหรอฮะโกรธกูเหรอโกรธกูก็ต้องตุ๋ยมันสิฮะอ่ะอ่ะไล่ตุ๋ยมันนะ ภารกิจไล่ตุ๋ยรถบัสนะเอ้ยไม่ใช่รถบัสเนี่ยรถเลยไม่รู้รถแว้นนะรถส่งหนังโป๊อะไปเลย let's go นะโอ้ เอ๊ะอ่ะเอ๊ะเอาชนสิเอ้าชนจริงๆฮะ เอียดเนี่ยโอ้โอ้เพลงกูร็อกฮะนี่อ่ะอู้อู้ไอสัตว์นะ นี่ เพลงโรเมโอนะโอ้ไปเลยไปเลย พร้อมสิเอ้า หนู ชิบหายแล้วไปเลยไปเลย หนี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 เฮ้ยแต่สรุปง่ายๆคือผมวนอยู่ที่เดิมนะก็ขออภัยนะถ้าผมไม่ได้ไปที่ใหม่ๆก็เดี๋ยวผมไปทำ part สองก็ได้นะก็ เอา ขับช้านะไอ้โง่อู้บูแตกขี้กระจายโอ้โนเอ๊ะขูด ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้นี่ผมไปที่ใหม่แล้วก็กูล็อกอะอ่ะ มันมันเร็วกว่ากูฮะอ๋ออืมโอ้ความเร็วแม่งโอ้หนู มาแล้วมันจะซ้ำสุกแล้วหนู หนูสี่ล้อมันจะซ้ำสองล้อแล้วหนูไม่หนูโอ้ควายขับรถอย่างควายนี่มันต้องซิกแซกอย่างผมอะซิกแซกอู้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 โดโด สวยละมาละหนูไปตรงกลางฮะผมไม่ไปทางผมไม่ไปทางขวาทางขวาคือแบบทางขวาคือที่เดิมนะอ่ะเราต้องไปที่นี่นะโอ้บูแตกครับบูแตกโอ้หนูมันมาแล้วมันเร็วกว่ากูด้วยไม่ โอ้ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ no มาแล้ว no no โอ้ ชนนิดนึงก็ขออภัยนะอ่ะ เพราะว่ากูชนทุกรอบนะอ่ะไปเลยแล้วชนนะไม่เอารถบอกพ่อมึงสินะโอ้ ไม่ มาแล้วก็บูแตกฮะนี่กูบูเนี่ยก็กูล็อกอะเอ้ย เอ้ยอูลอยอูโนกูไม่สตันกับมึงนะโนมาแล้วเอาควันขึ้นเลยชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันที่เดิมมาเนี่ยเออใครจำที่ได้ก็สังเกตให้ผมนะเหมือนผมวนอยู่ที่เดิมไงไม่รู้นะก็ ไม่รู้สิฮะผมว่าน่าจะวนอยู่ที่เดิมนะเอาวนวนวนเป็นลูกเลขแปดได้เป็น infinity นะโอ้ อ่ากระโดดข้ามมาโอ้ โอ้พระเอกพ่อมึงกระโดดไกลชิบหายมึงเป็น mutant ไหมเนี่ยอ๋ออ๋อมันเป็นโมมันเป็น prototype นะ prototype โดดไกลนะโอ้ อดไปหาแม่แล้วมึงเอ้ย อ่าอู้แล้วก็หนีรอดนะโอ้กูล็อกอะกูล็อกอะโอ้โดดโอ้มึง เอ๊ะ อ่ะ มันที่เดิมนะอ่ะ เราก็จะมองหาคนนะโอ้เดินเฮ้ยอะไรของมึงเอากูมาข้างหลังมึงแล้วมึงหลบข้างหน้าทำไมอยากโดนกูซ้ำนะฮะโอ้ไปเลยไปเลยโอ้ผู้หญิงผู้หญิงโอ้ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงบอกโอ้ยอย่าจะซ้ำกูอย่าโอ้นูต้องเดินหนีต้องเดินหนีเฮ้ยพ่อมาสิสัตว์ไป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  ไม่ได้ความเลยนะฮะโอ้ยเข้าพุ่มไม้ฮะโอ้เข้าพุ่มไม้ไปซ้ำนะอ่ะแล้วก็ขอจบ part แรกแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปต่อ part สองอู้กูกักกูกักอย่าอย่าข้างอย่าข้างอู้กูกักกูกักโอ้